มากันที่หัวข้อถัดไปเลยนะครับ นั่นก็คือหัวข้อค่าคงที่สมดุลนะครับ ในหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่มีความสำคัญมากของเรื่องสมดุลเคมีนะครับ เพราะเป็นหัวข้อที่มักจะออกสอบมากที่สุด และ ข้อสอบที่ออกอ่ะจะเน้นไปในด้านการคำนวณมากที่สุดเลย เพราะฉะนั้นน้องตั้งใจเรียนหัวข้อนี้ดีๆนะครับ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องสมดุลเคมีเลยก็ว่าได้ โอเคนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย อันเนี้ยที่พี่ที่น้องเห็นหน้าเนี้ยคือเป็น มันเป็นบทพิสูจน์ว่าแบบค่าคงที่สมดุลเนี่ยหามาจากไหนนะครับ โอเคนะครับ เริ่มแรกเลย พี่สมมุติให้ก่อนเลยว่าสมการสมดุลเนี่ยเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับ แล้วก็มี อาร์ เอฟ ก็คืออัตราของปฏิกิริยาไปข้างหน้า และ อาร์ อาร์ คืออัตราของปฏิกิริยาย้อนกลับ สมการเป็นอย่างนี้นะครับ A เล็ก A ใหญ่บวก B เล็ก B ใหญ่ แล้วก็ผันกลับได้กลายเป็น C เล็ก C ใหญ่ D เล็ก D ใหญ่ อีพวก A เล็ก B เล็ก C เล็ก D เล็กเนี่ย มันก็คือ เลขบอกโมลนะครับ โอเคนะครับ อีพวกเนี้ย คือเลขบอกโมล โอเค พอกำหนดสมดุลมาให้แล้ว แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยครับ เขาบอกว่า อัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าเนี่ย หรือ อาร์ เอฟ เนี่ย เท่ากับ เค เอฟ คูณ ความเข้มข้นของ A กำลัง A เล็ก ความเข้มข้นของ B กำลัง B เล็ก อันเนี้ย น้องหลายคนก็จะงง มันมาจากไหนอะพี่ พี่ขอบอกไว้ว่าตรงเนี้ย อีพวกเนี้ยสองอันเนี้ย คือมันเกินหลักสูตรนะครับน้อง แต่มันต้องจำเป็นเอามาใช้ในในการพิสูจน์ครั้งนี้ น้องคนไหนแบบไม่เข้าใจก็แบบไม่ต้องไปสนใจมัน น้องจะไม่ต้องจำบทพิสูจน์ก็ได้ แต่พี่อยากจะให้น้องไว้ น้องจะได้รู้ที่มา โอเคนะครับ อีสองอันนี้เกินหลักสูตรนะครับ น้องก็จะรู้ไว้แค่ว่า อาร์ เอฟ เนี่ยเท่ากับ เค เอฟ คูณความเข้มข้นของ A กำลัง A เล็ก B กำลังความเข้มข้นของ B กำลัง B เล็ก ส่วนย้อนกลับก็เหมือนกัน ถ้าไปข้างหน้ามันใช้ของสารตั้งต้นนะ ไปข้างหน้าเนี่ย เป็นของสารตั้งต้น เอาสารตั้งต้นมาคิดนะ น้องจะดูว่ามันคล้ายๆกฎอัตราแต่มันไม่ใช่นะครับ อย่าไปสับสนกันนะครับ เอาความเข้มข้นของสารนั้นนะกำลังได้เลขบอกโมลเลย แต่ถ้ากฎอัตรามันต้องหาจากการทดลองนะครับ อย่าสับสน ที่พี่เคยบอกเลยว่าสมดุลกับอัตราเนี่ย มันมักจะสับสนกันเสมอ และจะทำผิด ส่วนปฏิกิริยาย้อนกลับเนี่ย ก็ของผลิตภัณฑ์มาคิดนะครับ โอเคนะครับ พอน้องได้อัตราของข้างหน้าและย้อนกลับมาแล้วในรูปของความเข้มข้นของสารโอเคนะครับอัตราของปฏิกิริยาไปข้างหน้าจะเขียนอยู่ในรูปของสารตั้งต้น อัตราของปฏิกิริยาย้อนกลับเนี่ยจะเขียนอยู่ในรูปของผลิตภัณฑ์โอเคนะ เสร็จแล้วเนี่ย จำได้ไหมเอ่ยเรื่องแบบ ข้อข้อควรรู้ของสมดุลนะที่บอกว่า ถ้าอยู่ในสมดุลเนี่ยอัตราปฏิกิริยาไปข้างหน้าและย้อนกลับมันจะเท่ากันไงนี่ ก็คือ อาร์ เอฟ เท่ากับ อาร์ อาร์ อยู่ในสมดุลแล้วอัตรามันต้องเท่ากันที่พี่บอกว่ากราฟมันต้องมาชนกันเลยเออ พออันเนี้ยพอน้องบอกว่าสมดุลเนี่ยอัตราปฏิกิริยาข้างหน้าและอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับเนี่ยมันเท่ากันแล้ว เราจึงสามารถนำอันนี้สองอันเนี้ยเห็นไหมสองตัวเนี้ย เดี๋ยวพี่วงไว้นี่ จับมาเท่ากันได้ในการมาเป็นอันนี้ไง เห็นไหมก็ได้ เค เอฟ คูณ A ความเข้มข้น A กำลัง A ความเข้มข้น B กำลัง B เล็กเท่ากับ เค อาร์ คูณความเข้มข้น C กำลัง C เล็กคูณ D คูณความเข้มคูณความเข้มข้น D กำลัง D เล็ก น้องจะมาเขียนอยู่ในได้ในรูปนี้เลยนะครับ แล้วทีเนี้ยมันยังไม่จบนะครับเพราะเรายังหาค่าคงที่สมดุลไม่ได้ เราก็พอได้อย่างนี้แล้วอ่ะเราก็ต้องจัดการจัดรูปจัดรูปแบบใหม่ เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนหน้าแล้วนะครับ จัดรูปแบบใหม่นี่เลย ในมา ก็นำมาเขียนปุ๊บน้องก็ย้ายข้างเนี่ย เอา K เนี่ยมาหาร เห็นไหมเอามาหาร ย้ายข้างเนี่ย เค อาร์ เนี่ยมาหาร เค เอฟ ฝั่งนี้แล้วเอา A กับ B ทั้งหมดเนี่ยไว้ฝั่งนี้ปุ๊บน้องก็จัดรูปได้อย่างนี้เลย โอเคนะ ทีเนี้ยก็จะได้แล้วแต่ อี เค เอฟ ส่วน เค อาร์ เนี่ยมันต้องคงที่เสมอจริงไหมล่ะ มันคงที่ เสมอ เราอะจึงเลยทำให้มันอยู่ในรูปที่ง่ายขึ้นโดยให้ เค เอฟ เค อาร์ เท่ากับ เค ซี ตรงนี้เลย อันนี้น้องจำไว้นะว่า เค ซี หรือค่าคงที่สมดุลเนี่ย คือ เค เอฟ ส่วน เค อาร์ โอเคนะ เค ซี เนี่ยพี่เขียนไว้ตรงนี้เลยเท่ากับ คือค่าคงที่ของสมดุลเนาะค่าเท่ากับค่าคงที่ของ เค เอฟ ก็คือค่าคงที่ของปฏิกิริยาไปข้างหน้านะ K ของไปข้างหน้า หารด้วย K ของย้อนกลับ นี่นะเป็นสิ่งที่น้องควรรู้นะ อุ้ยเมื่อกี้เขียน ตก เป็นสิ่งที่น้องควรรู้นะครับ เพราะแบบมันเคยมีโจทย์เคยถามนะว่าแบบ ค่าคงที่สมดุลเนี่ย คือ ค่าคงที่ของปฏิกิริยาไปข้างหน้าส่วนปฏิกิริยาย้อนกลับเราถามว่าข้อความนี้ถูกหรือไม่ เออน้องก็ต้องรู้ไว้โอเคนะ เดี๋ยวเขียนโยงมา นี่ เสร็จแล้วเนี่ยกลับไปตรงนี้ตรงเดิมเลย พอน้องรู้แล้วใช่ไหมว่าค่าคงที่ของสมดุลเนี่ย เท่ากับค่าคงที่ของปฏิกิริยาไปข้างหน้าและค่าคงที่ของปฏิกิริยาย้อนกลับและที่พี่บอกพิสูจน์มาก็มาจากที่จับอัตรามาเท่ากันก็ย้ายข้างไปมา แล้วก็ให้ เค ซี เท่ากับ เค เอฟ ส่วน เค อาร์ ปุ๊บอะน้องก็จะได้เลย เค ซี เนี่ย ก็คืออันนี้คือ เค ซี เลย นำมาเขียนใหม่ เค ซี เท่ากับ ความเข้มข้นของ C กำลัง C เล็กความเข้มข้นของ D กำลัง D เล็กความเข้มข้นของ A กำลัง A เล็กส่วนที่ความเข้มข้นของ A กำลัง A เล็ก แล้วก็ความเข้มข้นของ B กำลัง B เล็กอย่างนี้นะ แล้วน้องดูจากสมการเริ่มต้นเนี่ย ก็คืออันนี้จริงไหมสมการเริ่มต้น อันนี้นะน้องก็จะเห็นไหมว่าค่าคงที่สมดุลนะเท่ากับฝั่งผลิตภัณฑ์เนี่ยความเข้มข้นฝั่งผลิตภัณฑ์เนี่ยยกด้วยยกด้วย ยกกำลังด้วยเลขบอกโมลของตัวมันเองไง C ก็กำลัง C เล็ก D ก็กำลัง D เล็กของมันเองนี่ก็ C เล็ก D เล็กใช่ไหมล่ะ แล้วก็ส่วนด้วยฝั่งฝั่งสารตั้งต้น เหมือนกันยกกำลังได้เลขบอกโมลของมันเองความเข้มข้นของ A กำลัง A เล็กความเข้มข้นของ B กำลัง B เล็กอย่างนี้นะ โอเคแล้วนะ ก็คือ พูดง่ายๆเอาใหม่ อันนี้ อันนี้โอ้ย อันนี้นะน้องก็ ค่า K เนี่ยเท่ากับฝั่งผลิตภัณฑ์ ยกกำลังได้ C เล็ก หรือ D เล็กก็คือเลขบอกโมลของตัวมันเอง ส่วนด้วยสารตั้งต้น ยกกำลังได้เลขบอกโมลของตัวมันเองอย่างนี้นะ ดูเทียบจากสมการตรงนี้เลยเห็นไหม เอา C กับ D มาไว้ก่อนแล้วก็ยกกำลังได้เลขบอกโมลของมันเอง แล้ว A กับ B เนี่ยฝั่งสารตั้งต้นเนี่ยมาเป็นส่วนแล้วยกกำลังได้เลขบอกโมลของมันเอง โอเคนะ เผื่อน้องบางคนไม่เข้าใจเรามาลองฝึกหาดูดีกว่าเนาะ สมมติพี่ให้สมการเป็นอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ใช่สมการให้สมดุลเป็นอย่างนี้ น้องจะเขียนค่าคงที่สมดุลเนี่ยยังไง เค ซี ของอันเนี้ยเป็นยังไง จำได้ไหมเอ่ยเขียนก่อนเลย เค ซี เท่ากับ ความเข้มข้นของฝั่งผลิตภัณฑ์ เขียนไว้ก่อนเลย ยกกำลังได้เลขบอกโมลของมันเอง Z เลขบอกโมลเป็นหนึ่ง W เลขบอกโมลเป็นสาม ส่วนด้วยสารตั้งต้นก็คือมี x กับ y ยกกำลังได้เลขบอกโมลของมันเอง x เป็นหนึ่ง y เป็นสองแค่นี้ น้องก็จะรู้แล้ว แต่แบบในโจทย์ที่มันเจาะลึกเข้าไปอ่ะเขาก็จะให้แบบ ความเข้มข้นที่สมดุลมาอย่างเงี้ย แล้วก็น้องก็เอามาแทนค่าอีพวกเนี้ย ขอย้ำนะว่าต้องเป็นความเข้มข้น ที่สมดุล นั้นๆ ก็คือต้องเป็นความเข้มข้นที่สมดุลนั้นๆนะถ้าเขาบอกความเข้มข้นเริ่มต้นมาเนี่ยน้องเอามาแทนหาค่าค่าคงที่สมดุลไม่ได้นะเพราะว่าค่าคงที่สมดุลนะมันก็บอกอยู่แล้วว่าต้องคิดที่สมดุลจริงไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะอันนี้คือค่าคงที่สมดุล ค่าคงที่สมดุลมันก็ต้องคิดจากสมดุลนะอย่าลืมต้องใช้ความเข้มข้นที่สมดุล นั้นๆนะคิดเท่านั้น ย้ำไว้เลยนะน้อง เนี่ยจุดหลอก บางคนแบบโดนหลอกบางทีแบบเผลอแทนโมลมามาคิดบ้าง แทนอย่างอื่นมาคิดบ้างที่ไม่ใช่ความเข้มข้นจะโดนหลอก และต้องอยู่ที่จุดสมดุลด้วยนะอีกจุดหนึ่ง โอเคนะ ต่อมาน้องเนี่ยหาค่าคงที่สมดุลเนี่ยจาก ความเข้มข้นเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะ คราวนี้มันจะมีแบบแนวพิเศษซึ่งเป็นแนวใหม่มาก เขาเรียกว่าการหาค่า เค พี ก็คือ P เนี่ยมาจาก pressure ก็คือค่าคงที่แบบจากความดันเออ ทีนี้เนี่ย มาเริ่มกันเลยนะน้องกับการหาค่า เค พี ขั้นแรกเนี่ยเขาบอกเลย ต้องมีสถานะเป็นแก๊สเท่านั้น อันนี้พี่ดอกจันไว้เลยนะ ต้องมีสถานะเป็นแก๊สเท่านั้น โดยเนี่ย เค พี เนี่ยหาจากความดันย่อย เออแล้วแล้วหน้าเมื่อกี้พี่ลืมเพิ่มเติมไป ตรงเรื่องเนี่ยค่าคงที่สมดุลเนี่ย พอน้องได้สูตรออกมาเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหม กลับมาก่อนนะกลับมาก่อนทุกคนกลับมากลับมา พอน้องได้สูตรมาเป็นอย่างเงี้ย ความสารที่จะแทนได้อะพี่ลืมบอกไปว่าต้องเป็นยังไง พอมาเห็น เค พี แล้วถึงเราเพิ่งนึกออก ห้ามนำ solid กับ liquid มาคิดนะ ย้ำแค่นี้ห้ามนำ solid กับ liquid มาคิดถ้าสมมติในสมการมันมี solid กับ liquid เนี่ยน้องต้องตัดทิ้งก่อนและพี่จำพี่เคยบอกข้อยกเว้นไว้ว่าการห้ามคิด solid กับ liquid เนี่ยมันยกเว้นมันยกเว้นอะไรนะปฏิกิริยาอะไร ที่ชื่อยาวๆอ่ะน้องนึกออกไหม โอเคมันคือปฏิกิริยา esterification ที่ ไม่ต้องตัดสถานะ liquid ของน้ำออกเออ ยกเว้น esterification นะ ยกเว้น esterification โอเคนะ ซึ่งสามารถนำ liquid มาคิดได้แล้ว esterification อย่าลืมนะ ค่าคงที่สมดุลเนี่ย ให้ตัด liquid กับ solid ออกเลยในในสมดุลที่มันให้มา อย่านำมาคิดเด็ดขาดนะ โอเค แต่ถ้ามาดูที่ ที่ เค พี เนี่ยเขาระบุไว้เลยว่าต้องแก๊สเท่านั้น แต่อันเนี้ย อาจจะเป็นสารละลายนำมาคิดก็ได้ ได้คือแบบได้ทั้งสารละลายและแก๊ส ได้ทั้งสารละลายคือ เอ คิว และแก๊ส เอ คิว และแก๊ส แต่อันเนี้ยต้องแก๊สเท่านั้นนะถ้าเป็น เค พี โดยหาจากความดันย่อย เมื่อกี้จดเสร็จแล้วนะพี่ผ่านไป หาจากความดันย่อยของแก๊สใน เค พี สมมติเนี่ยอ่าสมการกลับมาเป็นอันเดิมอีกแล้ว อันนี้คือข้อสมมติให้ให้น้องเข้าใจ A เล็ก A ใหญ่ B เล็ก B ใหญ่ C เล็ก C ใหญ่ D เล็ก D ใหญ่ อย่างนี้นะ คือให้สมดุลมาเป็นอย่างนี้ และจากเรื่องเนี่ย ของแข็งของเหลวและแก๊สเนี่ย มันจะมีสูตรสูตรหนึ่งอยู่นี่ไง สูตรเนี้ย P เท่ากับ ซี อาร์ ที ใครไม่รู้ไม่เป็นไรนะ ให้ให้ไปอ่านเรื่องของแข็งของเหลวและแก๊สก่อน หรือไปเรียนมาก่อน แต่ส่วนใหญ่ถ้าน้องเรียนเรื่องนี้แล้วอ่ะน้องต้องผ่านเรื่องของแข็งของเหลวและแก๊สมาหมดแล้วนะ พี่คิดว่าน้องน่าจะจำได้ ถ้าน้องยังจำสูตรนี้ไม่ได้ไปไปทบทวนมาก่อน โอเคนะ เออ หยุดหยุดเทปนี้แล้วก็ไปทบทวนก่อนเลยก็ได้ อ่า กลับมาที่เดิม จากเรื่องของแข็งของเหลวและแก๊สเนี่ย เราจะมีสูตรนี่ไง P เท่ากับ ซี อาร์ ที โดย P เนี่ยคืออะไรนะ P, P ก็คือ pressure หรือความดัน C เนี่ยก็คือความเข้มข้น R เนี่ยก็คือค่าคงที่ ค่าคงที่ก็คือค่าคงที่ของนี่เลย ค่าคงที่ของแบบ ของเรื่องของแข็งของเหลวและแก๊สเลยอะมันไม่มีชื่อเฉพาะ นั่นแหละ เสร็จแล้ว T ก็คืออุณหภูมินะ โอเคนะ เสร็จแล้วอะ จากเหมือนเดิมอะมันคิดเหมือนกันเลย ที่น้องดูความเข้มข้นเนี่ย ความเข้มข้นพอน้อง ได้สมการจากอันเนี้ยน้องก็จะได้เป็น K เท่ากับ ผลิตภัณฑ์ แล้วก็สารตั้งต้น อย่างนี้ใช่ไหม น้องคิดว่าความดันมันจะเป็นยังไง ถ้าเป็นความดันนะอันนี้คือความเข้มข้นก็เอาความเข้มข้นมายกกำลังเลขบอกโมล ถ้าความดันล่ะ ก็เอาความดันมายกกำลังเลขบอกโมลไง เก็ตไหม ก็ความดันของแต่ละตัวเนี่ย มายกกำลังเลขบอกโมลของมัน ก็จะได้เป็นอย่างนี้ไง มองเห็นไหมเอ่ย เนี่ย ก็จะได้เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวพี่เขียนให้ใหม่ก็ได้ เท่ากับ พี ซี กำลัง C พี ดี กำลัง D พี เอ กำลัง A พี บี กำลัง B อย่างนี้นะ นี่คือค่า เค พี จะได้เท่านี้ เออ และจากสูตร P เท่ากับ ซี อาร์ ที เนี่ย น้องก็จะแปลงอีตรงเนี้ย แปลง P อ่ะ อยู่ในรูปความเข้มข้นกับ อาร์ ที ได้ ก็เป็นอย่างนี้เลย P เนี่ยเท่ากับ ซี อาร์ ที เลย คือความเข้มข้นของ C เนี่ยคูณ อาร์ ที เลย และเท่ากับความเข้มข้นของ D คูณ อาร์ ที ยกกำลัง D ทั้งหมดยกกำลังด้วยเลขบอกมวลทั้งหมดเลยนะ นี่คือยัดไส้ P แปลเป็นในรูปความเข้มข้น แล้วก็ค่าคงที่แล้วก็ T A ก็เหมือนกันกลายเป็น เอ อาร์ ที ความความดันของ B ก็เป็น บี อาร์ ที อย่างนี้เลย เรายกกำลังทั้งหมดยกกำลัง B นะ เสร็จแล้วอ่ะพอน้องจัดรูปอ่ะ น้องจะได้เป็นอย่างนี้แล้วใช่ปะล่ะ น้องก็จัดรูปเลย นำความเข้มข้นเนี่ย ออกมาก่อนเลย อย่างนี้นะ แล้วมันก็จะเหลือแต่ อาร์ ที จริงไหมล่ะ เหลือแต่ อาร์ ที เลย แต่น้องก็เอา อาร์ ที ยุบรวมกันได้เลยปะ มันเป็น อาร์ ที กำลัง C คูณ อาร์ ที กำลัง D ส่วนด้วย อาร์ ที กำลัง A ส่วนด้วย อาร์ ที กำลัง B ดังนั้นน่ะ ด้านบนก็คือ C บวก D ป่ะ แล้วก็ลบด้วย A บวก B คือด้านล่าง อันนี้ก็คือมาจากเลขเลขยกกำลังธรรมดาเลยนะ เออ อันนี้มันมีอันเก่าอยู่อย่าไปสนใจมัน เสร็จแล้ว น้องก็จำได้ไหมเอ่ย อีก้อน C ยกกำลัง C D ยกกำลัง D ความเข้มข้นของ A ยกกำลัง A ความเข้มข้นของ B ยกกำลัง B อุ้ย ยกกำลัง B เนี่ย มันคืออะไร มันก็คือค่าคงที่ของความเข้มข้นคือ เค ซี ใช่ไหมล่ะ แล้วก็คูณด้วย อาร์ ที ยกกำลัง C บวก D ลบด้วย A บวก B อย่างนี้เลย อย่างนี้นะ แต่ก็คือจะได้อยู่ในรูปนี้เลยนี่ แต่นี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็น แล้วพี่อ่ะ ก็จะเขียนให้รูปที่มันง่ายขึ้นอยู่ในรูปนี้เลย เค ซี เค พี เค พี เนี่ย เท่ากับ เค ซี คูณคูณด้วย อาร์ ที เนี่ย และ อาร์ ที ทั้งหมดเนี่ย ยกกำลังเดลต้า n แล้วกำหนดให้เดลต้า n เนี่ย ก็คือเดลต้า n อันเนี้ย คือ C บวก D A ลบ B เลย น้องจะได้จำสูตรง่ายๆไง ก็เป็นสูตรนี่ไง เผื่อบางคนไม่เห็น อย่างนี้นะ คือได้ออกมาเป็นอย่างนี้เลย แล้ว delta N ก็เป็น C บวก D ลบด้วย A บวก B ก็คือง่ายๆ delta N เนี่ย พูดเป็นภาษาแบบไม่ต้องมาจำเป็นสูตรอย่างเงี้ย ก็คือ เลขโมลของผลิตภัณฑ์เนี่ย ผลรวมเลขโมลของผลิตภัณฑ์เนี่ย ลบด้วยผล รวมเลขโมลของสารตั้งต้นนะ delta N เนี่ย คือผลรวมเลขโมลของผลิตภัณฑ์ ลบด้วยผลรวมเลขโมลของสารตั้งต้น จดนะ delta N เนี่ยคือผลรวมเลขโมลของผลิตภัณฑ์ ลบด้วยผลรวมเลขโมลของสารตั้งต้น โอเคนะ ดังนั้นเนี่ย เค พี จะมีสูตรเป็นอย่างนี้นะ เค พี เท่ากับ เค ซี คูณ อาร์ ที ยกกำลัง delta N และ delta N คือ ผลรวมเลขโมลของผลิตภัณฑ์ ลบด้วยผลรวมเลขโมลของสารตั้งต้น โอเคนะ ทีนี้เราก็ รู้วิธีการหา เค ซี และ เค พี เรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาเป็นข้อเพิ่มเติม หัวข้อว่าข้อควรรู้เลย เออ น้องทุกคนต้องรู้ ค่าคงที่สมดุลเนี่ย หรือค่า K ก็ได้เรียกง่ายๆ จะบอกปริมาณผลิตภัณฑ์ว่าเกิดมากหรือน้อย จะบอกปริมาณผลิตภัณฑ์ว่ามากหรือน้อย อันนี้คือแบบ ตัวไฮไลท์เลยนะน้อง ไฮไลท์มากๆ สำคัญมากๆ เหมือนเป็นตัวบอกหัวใจของเรื่องค่า K เลย ว่าค่า K มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นน้องต้องจำให้ได้ ว่า มันเป็นอย่างนี้นะ และ ที่เขาบอกก็คือค่า K จะบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีมากหรือน้อย ยิ่งค่า K มากเนี่ย ผลิตภัณฑ์ยิ่งมาก ยิ่งค่า K มากเนี่ย ผลิตภัณฑ์ยิ่งมาก อันนี้อาจจะเขียนเป็นแบบในรูปแบบ ง่ายๆ ไม่ต้องแบบเป็นคำยาวๆ ก็คือ K เนี่ย แปรผันตามปริมาณผลิตภัณฑ์ แปรผันตรงตามปริมาณผลิตภัณฑ์นะ ก็คือยิ่งผลิตภัณฑ์มากเนี่ยค่า K ก็จะยังยิ่งมาก แต่ถ้าผลิตภัณฑ์น้อยเนี่ยค่า K ก็จะน้อย โอเคนะ อย่าลืมค่า K บอกว่า ผลิตบอกว่าแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีมากหรือน้อย ยิ่งค่า K มากผลิตภัณฑ์ยิ่งมาก ค่า K น้อยผลิตภัณฑ์ยิ่งน้อย ผ่านอันแรกไปแล้วนะ มาอันต่อไป ค่าคงที่สมดุลเนี่ย ไม่ได้บอกความเร็วของปฏิกิริยา เออ อันนี้เป็นอีกประเด็นจุดหลอกอีกจุดหนึ่งอีกแล้ว ชอบแบบชอบหลอก คือมันเอาไปเล่นกับเรื่องอัตราที่มันจะแบบคล้ายๆกัน แล้วน้องบางคนก็จะสับสน แล้วก็จะถูกแบบหลอกไป อย่าลืมค่า K ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ความเร็วของปฏิกิริยาเลย อันนั้นต้องไปเกี่ยวกับเรื่องอัตรา ต้องไปคิดแบบอัตรา ไม่ใช่คิดแบบสมดุล โอเคนะ ค่า K ไม่ได้บอกความเร็วของปฏิกิริยา โอเคนะ น้องก็ต้องจำข้อควรรู้สองอันนี้เลย หนึ่ง ค่า K บอกปริมาณผลิตภัณฑ์ คือค่า K แปรผันตามปริมาณผลิตภัณฑ์เลย ยิ่งยิ่ง K มากผลิตภัณฑ์ยิ่งมาก และอีกอย่างค่า K ไม่ได้บอกความเร็วของปฏิกิริยา